สวัสดีครับผมแม็กแล้ววันนี้เรามีทริป เราจะไปนครนายกกัน วันนี้เป็นวันที่2 เมษา เริ่มตั้งแต่เช้าแล้วแหละแต่ว่าตอนนี้เรามาเปิดคลิปกันที่ปั๊มที่ไหนวะปั๊มบ้านบึงเหรอ
หนองปือ
หนองปือใช่ตอนนี้เป็นเวลา8 โมง แดดเริ่มมาแล้วเหมือนกัน
แดดเหรอ
เราไปกัน4 คัน 4 คันนะเราไป4 คัน แดงดำ คลาสสิก ขาวแดงและ legend โอเคยังไงเดี๋ยวเราไป ดูที่ นครนายกเลยแล้วกัน
ไปดูบรรยากาศ
เราจะไปเล่นน้ำกันด้วยเพราะว่าหน้าร้อน summer นี้เรา อยากแช่น้ำเหลือเกิน
ร้อนชิบหาย
อยากลงอ่างครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลย
หวังว่า
มา
สงกรานต์ไม่มีอะ
เราจะเจอสาว
ตอนนี้เรากำลังจะเล่นน้ำเป็นที่เดียวหรือว่าที่ลำดับต้นๆเลยที่ยอดนิยมที่มีน้ำให้เล่น เพราะว่าที่อื่นน้ำแห้งหมดเลย เดี๋ยว หลังจากเราเล่นน้ำเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเช็คอินที่รีสอร์ทกัน เพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงครึ่งนะ เราแวะเที่ยวก่อน เพราะมันร้อนมากเลย หลังจากเที่ยวเสร็จเราจะไปเช็คอินที่รีสอร์ทตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน ว่าที่เล่นน้ำเป็นไง ไปดูบรรยากาศกันเลย โหตอนนี้เที่ยงบ่ายๆแดดร้อนมากครับ มาตามมา ตอนนี้เราถึง ลำธารแล้ว เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำกัน แต่เดี๋ยวเราจะแกล้ง ไอเอก เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะมัดห่วงยางหลวมๆให้ลอยห่วงยางให้ลอยไปนู่นเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน
มาแล้วเร็วๆ
มันจะมาแล้ว มันจะมาแล้ว
มัดหลวมๆอ่ะ
เนี่ยหลานเกลือไปแล้ว ถ้าไปอ่ะผมต้องถีบตัวไปอยู่กลางๆเนี่ย
A few moments later.
ไม่เอากลัวแม่งแกล้ง
กลัวทำไมล่ะ
เดี๋ยวดู
ไม่แกล้งหรอก
ใส่นี่ใส่คล้องเลยอยู่นี่เลย ดูดิ เกี่ยวของเขาอ่ะ
อะไร
คล้อง
เฉยเฉย
ดูหน่อย
เอออ่ะเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วอ่ะ
ไม่จะลงไม่ดีไม่มาตูดลงที่ก็จบแล้วอ่ะ
ขาเบาไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยชนชนชน
แล้วกูจะไปก่อนมึงอีกเนี่ย มึงเอาตูดลงนี่ว่ามึงแม่งปล่อย
ไม่มี
อันนี้ว่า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 มึงไปกับแบงค์แล้ว
เอออ่ะไป
ไอ้สัตว์ไม่หยุด
เฮ้ย
ได้
เฮ้ยเสร็จแล้วค่อยโยนไปเลย
มึงเอาห่วงยางมาอยู่เหรอ
เฮียเช่าเล่นไม่เล่นเช่าเฮียอะไร
แล้วมึงมีที่เกี่ยวแล้วไอ้เนี่ยเขายึดที่เกี่ยวมึงแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไรมันมี2เส้น
เฮ้ยแบงค์โอเคไหมเนี่ย เอาละนึกว่าไปละหมาด
ไอ้สัส ไอ้สัส แกง
ไปรับกูด้วย
ไอ้สัส มาแล้ว ไอ้สัสอยู่ไหนวะ มันไม่ขึ้นตรงนี้
ไอ้เดี๋ยววิ่งตาม ผ่านไปด้วย
ไอ้สัส
โอ้ย ไอ้ตื่นเหรอตรงนั้นอะ
ไอ้สัส ไอ้เหี้ย สำเร็จ ผมขอถามความรู้สึกคุณหน่อยว่าคุณรู้สึกไงครับผม
แตกตรงไหนตื้น
แตก แล้วจังหวะ อะไรวะ จังหวะกูอยู่เงี้ยแล้วกูจับตรงเนี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งจิ้มเข้าตากูเลย
แบงค์มาแบงค์มึงจับดีๆไม่ใช่จับ
เหี้ยแรงวะกูจะขา พังเลย
แบงค์เลย
โคตรปวดอ่ะ
คุณเอกผมขอทราบความรู้สึกคุณหน่อยครับผม
โคตรปวดอ่ะ
<laughs> ปวดมาก
โคตรปวดอ่ะ
แล้วลอย มันติดเกาะกลางอีก
เกาะกลางกูน่าจะเบรกได้แล้วนะเหมือนแบบเรานี่ปุ๊บแล้วแม่งพัดลงมาอีกอ่ะ
อันนี้เป็นการที่พวกผม3คนทำมาภารกิจสำเร็จนะครับผม
นอน
คุณเอกเป็นแผลเยอะไหมครับพี่
เป็นรอยพี่เป็นรอยไหม
โอเคครับตอนนี้เราถึงบ้านพักแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันบ้านพัก อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรบ้านต้นไม้
ใช่
บ้านต้นไม้มันมี3ห้องเดี๋ยวเราไปดูว่าใครเลือกห้องไหนกันบ้างไปตามมา อันนี้หลังจากที่เราเล่นน้ำเสร็จ4 โมง ดูแขนเนี่ยเห็นนะ หลัง4 โมงเล่นน้ำเสร็จเราก็มาเช็คอิน เช็คอินแล้วเราก็จะมาดูว่าใครจะจองห้องไหนมั่งไปนี่ห้องแรกชั้นนี้ เปิดมานี่สอยขนุนได้เลย เนี่ยเป็นไง ฟิวจัด เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้ห้องนี้ชั่วคราวนะ
<laughs>
นี่เอ็มตามมาดู ดูห้องน้ำดูอะไรวะสวย เฮ้ย โอ้ยพี่เอ็มห้องน้ำไอ้ที่มีงูด้วย ดูห้องน้ำเปิดไฟตรงไหนอะ
นอนตรงนี้นะ
เฮ้ยสวยอะ
แล้วให้ใครนอนอ่ะ
นี่มาดูเลยมันเป็นต้นไม้จริงๆอะต้นไม้ใหญ่อะ ใช่ไหมแต่ถ้าฝนตกอะเปียก ใช่ไหมอ่ะดูอาจจะไม่เห็นแสงเปิดดู นี่ยังไงล่ะ นี่เป็นต้นไม้ใหญ่ อันนี้ต้นอะไรผมไม่รู้นะไม่ใช่ต้นโพอ่ะไม่ใช่ต้นโพอ่ะแต่นี่ต้นไม้ เฮ้ยน้ำเปิดใช้ได้จริง เนี่ย มีเคาน์เตอร์ เฮ้ย มีรากมีอะไรแบบ เห็นไหม เฮ้ยเนี่ยธรรมชาติอะแบบโอเค ห้องน้ำสวยมากเลย ไปเราเดี๋ยวเราไปดูชั้นอื่นต่อ ห้องนี้ก็มีแอร์ ประตูเป็นเลื่อน อ๋อนี่ไฟอันนี้ห้องสำหรับ 2-3 คน แต่เราจะให้เป็นเฉพาะผู้หญิงนอนห้องนี้ เรามีกันอยู่ประมาณ8 คนนะ7 คนนะ
7 คน
7 คนรวมเด็ก1เป็น8เราก็จะให้ผู้หญิง2 คนเด็ก1แล้วผู้ชาย3ก็ไปนอนอีกห้องนึงไปเราไปดูใครจะเลือกห้องไหนกันบ้าง
อันนี้เด็กนอนนะครับผมอันนี้เด็ก
ไป เราไปดูห้องอื่นกันต่อ บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนโอเค
ตั้งไม่เข้าไม่ได้เอาใหม่
แล้วแต่
ห้องน้ำดูดีป่ะ
ห้องน้ำน่ากลัว
ดีมาก
ดูครับดูห้องที่2
โอ้โห
น่ากลัวชิบหาย
เฮ้ยแต่ข้างล่างอะสวยฝนตกคือเปียกนะ
สิ่งอำนวยความสะดวกมี
อันนี้น่ากลัว
เอ้ยแล้วนี่เขามีบันไดให้นะ
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างครับห้องพักอันนี้คุณรู้สึก
โอเคครับแต่ห้องน้ำน่ากลัวหน่อย
ดีไหม อ๋อเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน
แต่บางคนอาจจะชอบนะธรรมชาตินะ
อุ้ย
ธรรมชาติจัด
พิงนี่นึกว่าล่วงไปเลย
ธรรมชาติจัด
โอ้ยเถาวัลย์ยังนี่อยู่เลยนะ เถาวัลย์
อันนี้
แต่กระจกแม่งเป็นลายนะ
ใช่อันนี้
เออ
นะ อาบไปอาบมาฟ้าผิดฟ้างูแทนฝักบัวก็มีนะ
ใคร เออแม่งนึกว่าเถาวัลย์เถอะไอ้สัส ไปเรียมเราไปดูห้อง3ต่อดีกว่า
นี่ครับสำหรับ2 คน
ไป เฮ้ย
จัดหนักทั้งคืน
เฮ้ยอันนี้เขาบอกว่าจัดหนักทั้งคืนนะครับผม
ไปเรียมเราไปดูห้อง3ต่อ
หิวหิวเลย
ห้องนี้แบงค์จองแล้วเราไป
เก็บขนุนกินเลย
ไปดูในห้องกันนะครับผม
ไปเรารีวิวในห้องกัน
เดี๋ยวให้แม็กรีวิวนะครับ
นี่เปิดตู ประเทศอาจจะแบบไอ้นี่หรือเปล่าคลาสสิกคลาสสิกวินเทจ
ครับผม
เฮ้ยผ้าม่านเหมือนบ้านผมเลยว่ะ เมื่อกี้ห้องที่สองมีไหมตู้เย็น
มี
มีเหรออ๋อก็มีทุกห้องนะ
ครับผมมีทุกห้อง
ได้นอนได้
อันนี้แนวคลาสสิกคลาสสิกวินเทจนะครับผมอันนี้ไปดูโซนห้องน้ำกันครับ เดี๋ยวให้
ลองดูโซนห้องน้ำ
อันนี้โซน
มันเล็กอ่ะมันเล็กแล้วมันร้อนเพราะมันอยู่บน
อันนี้ห้องบนหน่อยนะครับผม ห้องน้ำจะแคบนิดนึง แต่ก็
แคบกว่าเพื่อนเลยนะ
โอเค อันนี้เปิดไฟนะครับผมสว่างมากๆอันนี้เป็นวิวนะครับผม
เนี่ยอาจจะแบบไอ้นี่ อาบน้ำแบบอยากโชว์ใครอยากโชว์ตอนอาบน้ำ
ใช่ครับ นี้เป็นวิวนะครับผม
ให้อารมณ์แบบ outdoor
ใช่ครับผม
ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่วะ 3,000 กว่าบาทเนาะ
ก็ใช่ใช่
3,000 กว่าบาทให้กี่คนโอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมรายละเอียดให้อีกทีหนึ่งเพราะผมไม่แน่ใจเพราะเนี้ยเอกเป็นคนจอง
ใช่ใช่ ใช่ครับถ้าใครชอบแนวเป็นบ้านต้นไม้ก็ได้ครับผม
ใช่ ใครชอบคลาสสิกใครชอบวินเทจบ้านต้นไม้
ได้เลยนี่ครับ มีแอร์ทุกห้องนะครับ มีแอร์ทุกห้อง
มีแอร์ทุกห้อง
มีทีวีนะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้มากมาย ส่วนห้องนะครับเหมาะสำหรับ2คนหรือไม่ก็คนเดียว แต่ถ้า3คนมันก็จะดู
คนมันเริ่มแน่นนะ
ใหญ่เป็นนิดนึง
แต่อันเนี้ยห้องเนี้ยเราต้องนอนกัน3 คน
ใช่ครับ อันนี้คือต้องนอนกัน3คนนะครับ
เรานอน3 คน
แต่วิวสวยครับว
วิวิสวย
วด้านข้างนี่ครับ
นี่เรามาดู
มองไปด้านนี้เห็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับนี่ครับ มองไปเห็นเลยนะครับ แล้วก็บรรยากาศรอบๆ
ไอ้เนี่ยมันจะมีลาน ผมว่าตอนกลางคืนอะช่วงค่ำอะเราจะมาปิ้งย่างกันตรงนี้
นะอันนี้เป็นปิ้งย่าง
ใช่เพราะผมไม่รู้ว่าของบ้านหลังนั้นของบ้านหลังนั้นหรือเปล่า
ใช่
แต่ผมว่าตรงเนี้ยมันสำหรับเราปิ้งย่างกิน
ใช่
ส่วนวันเนี้ยที่เราเตรียมมาก็จะมีกุ้ง
ครับครับนี่
มีเนื้อ มีหอยนางรม สิ่งที่เราเตรียมมาเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนเราทำกันเลยดีกว่า
ใช่ครับ
ไป อันนี้เรากินจะหมดกันแล้วนะ เป็นไงน้ำจิ้มตันหยงที่ได้มา
เอกช่วย
นั่นแหละ ใช่ไหมคะ
กินกับอะไรก็อร่อยใช่ไหมลองกินเดียวๆเลย
อะไรก็อร่อยครับลองกิน
ลองกินเดียวๆเลย
เดี๋ยวเรามาสาธิตอันนี้ก็จะมีกุ้งนะครับมีกุ้งมีเนื้ออะไรก็อร่อย เราไปดูเนื้อก่อนอันดับแรก
ชุ่ม
แทบจะกินช้อนส้อมเข้าไปด้วย
คอลึกเหมือนกันนะ
คือไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อยครับ
เอ้ย
ของเขาดีจริง
อ่ะกินนะ
อันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะขายให้ฟรีมา
<laughs>
เขาบอกเด็ดจริงอยากให้ลอง
หมดเจอไปเลย
สุดยอดครับหลังจากผมรีวิวครั้งนี้ไปเยี่ยมผมที่โรงพยาบาล ถ้าใครสนใจก็ หามากินได้ครับ มีใน Shopee ด้วยนะเห็นเขาบอกอะ Shopee สามารถสั่งได้นะตัวเนี้ย
ราคาไม่รู้นะ
ราคาไม่รู้ดูเอาเพราะว่าผมได้ฟรีมา ครับอร่อยจริง หามาราคาไม่แพงครับ
2,000 years later.